ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ต่อเลยนะคะ หลังจากที่เจ้ายักษ์ กวาดทำลายล้าง กอง กอ กล้วย จริงๆต้องเรียกว่ากองเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมันเยอะมาก ก็คิดไปแล้วอันนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ต้องลุนเพราะว่าไม้ผุเยอะยางผุยางตาย นี่จะตัดนำมาก่อนแล้วก็จะไล่ เราจะไม่รุนกองมากเราจะกระจายกระจายเอาเหมือนตรงกอกล้วยนี่นะคะป้าบอกว่าให้ลุนกระจายเอาไว้ดีกว่าไม่ต้องกองให้แก เพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่ กระจายไว้แบบนี้คือ ลมตัวก็ลม อันตราย อันตรายมากยืนเกะกะเขาเมื่อกี้ค่ะเดี๋ยวนะคะ ห่างๆดีกว่าค่ะ นี่นะป้าป้าเขาบอกว่าให้ลุงกระจายเอาไว้ไม่ต้องทำเป็นกองก็เดี๋ยวมันได้ เปื่อยไม่ได้ตายเอ้ยไม่ได้แห้งมันได้แบบเอ่อไอ้ที่ตายไอ้อะไรอะเน่าไปหมดเลยไปผุพังไปอะไรเงี้ยค่ะ แปลงนี้นะคะ สิบห้าไร่เราทั้งตัดทั้งซอยนะคะเราจะใช้เวลาไป ห้าชั่วโมงทุกปี เนี่ยนะคะ ตัดด้วยซอยด้วย หญ้าก็จะหนานิดนึง แต่ว่าไม่เท่าไหร่ แต่ปีนี้นะคะมีความรู้สึกว่าน่าจะเกินสักหน่อย อาจจะชั่วโมงหนึ่งหรือ ครึ่งชั่วโมง แต่จริงๆก็ คิดไว้ประมาณชั่วโมงถ้าจะเกินนะคะเพราะว่า พวกไม้ผุเนี่ยเยอะเนี่ยค่ะเยอะมาก แล้วนู่นน่ะข้างในสวนก็เยอะ เพราะว่าปกติทุกปีที่มาคือเราตัดเราวิ่งยาวๆแล้วก็ซอยไปเลยสิบห้าไร่ซอยด้วยตัดด้วยก็ห้าชั่วโมงก็ถือว่าไม่เยอะ ถือว่าปกตินะคะปกติเลย สามไร่ชั่วโมงหนึ่งแต่อันนี้มันเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วก็เกินไปสามไร่ฝ่ายเพราะว่ามันรวมซอยด้วย ห้าชั่วโมง อย่างที่บอกค่ะปีนี้เนี่ย ไม้ผุเยอะมาก ด้วยความที่ ยางตายเยอะ เขาเรียกว่าผุถูกแล้วเพราะว่ายางนี่แก่แล้วนะคะ จริงๆแก่แล้วแล้วก็ ลูกชายเขาคิดว่าจะโค่น แล้วจะปลูกใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าป้าเขาลุงเจ้าของสวนเจ้าของเจ้าของตัวจริงเอาเงี้ยเจ้าของตัวจริงเขายังไม่ยอมก่อนเขาบอกเขายังตัดได้อยู่ ขอไว้ก่อน นี่นะคะเพราะว่าถ้าเขาโค่นอ่ะเราไม่ต้องมาตัดไงคะย่า โค่นได้สบายเลย นี่ป้าเขาบอกไม่เป็นไร เจ้าของตัวจริงนะคะป้าบอก เดี๋ยวป้าจัดการเองจ่ายตังค์เอง ยางยังตัดได้อยู่ดูความ เข้าใจนะคะคนแก่ มดแดงเยอะมาก เนี่ยค่ะถ้าไม่มีไม้มีอะไรพี่ขับเราจะวิ่งยาวๆวิ่งมาห้าเที่ยว ซอยนี่เราก็วิ่งครั้งเดียว ช่วงหน้าฝนนะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนอะ ข้างหน้านู้นเราจะลงไม่ค่อยได้เพราะว่าตรงนี้เป็นนาเก่ามันจะเป็นหล่ม มันจะเละมากเลย เพราะข้างหน้าที่ต่ำมากเราค่อยพาไปดูค่ะ เพราะตรงนี้ตอนนี้ยางก็ตายไปแล้วที่ต่ำตรงนั้น เหลือแต่ที่แบบสูงๆเพราะความที่น้ำน้ำมันมันแบบมันเป็นที่นาเก่าเนาะ น้ำมันก็ซึมก็ขังตลอดอะไรเงี้ยยางมันก็แบบเออ ไม่ชอบน้ำเยอะเท่าไหร่ เนี่ยค่ะต้องดันออกไปให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราทำงานลำบากเดี๋ยวเราซอยไม่ได้เราตัดหญ้าไม่ได้ ดูค่ะไม้ลังนั้นเลย ที่บอกค่ะปีนี้เกินแน่ๆชั่วโมงเรา มันไปอะไร เราดูเหตุการณ์นี้เลย น่าจะเก็บ เก็บด้านหลังยังไม่เสร็จนะคะเก็บให้หมด ผู้จัดการนะคะเลี้ยวตา เลี้ยวค่ะเลี้ยว ยางแคบค่ะ เดี๋ยวเพื่อนขับหามุมแป๊บหนึ่ง เพื่อจะมาขยับขยาย อ๋อไม่ก่อนนะคะแกตัดตรงนู้นก่อนน่าจะตัดโสดนู้นก่อนนะเดี๋ยวช่วงนั้นแกค่อย กวาดทีเดียวโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะอยากจะเฉียดเก้าศูนย์รอให้พี่ขับแกจัดการเป็นตัวโสดก่อนพรุ่งนี้แกน่าจะทำตอน ซอยหรือเปล่าเดี๋ยวพบกันนะคะเราดูกันอีกที